เซ็ตเองเนี่ยก็วิ่งจริงแล้วถ้าดูกรอบเนี่ยคล้ายๆสามเหลี่ยมนะดาวโจนส์นะแต่ดาวโจนส์เนี่ยเป็นสัญที่ชัดกว่าเห็นว่ากรอบล่างสามเหลี่ยมเขาจะชันนิดนึงนะครับเรียกว่าถ้าหลุดใต้พันหกเมื่อไหร่เนี่ยเซ็ตอาจจะจอดนะครับเพราะว่ามันอาจกลายว่ามันลงไปหาแนวรับล่างคือค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแถวหนึ่งห้าเก้าศูนย์ หนึ่งห้าแปดศูนย์หรือหนักกว่านั้นคือฐานเก่าหนึ่งห้าหกสามนะครับส่วนถ้าจะพ้นแล้วขึ้นไปแล้วดีได้อย่างน้อยสุดก็คือพ้นไอ้ตัวยอดแถวหนึ่งหกห้าศูนย์แล้วก็ถ้าจะชัดเลยพ้นหนึ่งหกหกศูนย์ให้ได้นะครับมันก็จะเป็นภาพที่ชัดเลยว่าเลือกฝั่งขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้เราก็เฝ้าดูนิดหนึ่งว่าเขาจะเลือกข้างให้เราเห็นไหมก่อนสิ้นปีนะครับซึ่งก็น่าจะเลือกข้างให้เห็นนะทั้งดาวโจนส์และเซ็ตเนี่ยช่วงก่อนสิ้นปีน่าน่าจะมีโอกาสไม่ไม่สบายไม่ตอนสิ้นปีกับช่วง
ครับ อืม
ค่ะ
ต้นเดือนของมกราเนี่ยน่าจะเห็นเลยทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ถ้ามาดูชุดของตัวในภาพของภาพนี้นะครับ เนี่ยดูภาพนี้นิดนึงภาพนี้เป็นภาพของตัวชิมากุนะครับชิมากุเองจะบอกนะครับทั้งดาวโจนส์แล้วก็ตัวเซตเองเนี่ยมีความพยายามนะครับที่จะกลับมายืนเหนือเมฆชิมกุอีกครั้งนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยกลับมายืนเมฆชิมกุได้ทั้งคู่เนี่ยมันนี่คือการปรับแนวขึ้นรอบใหม่นั่นเองนะครับถ้ามาดูตัวของภาพในแง่ของตัวค่าบาทบ้างนะครับค่าบาทเองต้องบอกนะครับว่าในค่าบาทเองไม่ค่อยจะช่วยเซตกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่าบาท
เหมือนมันจะอ่อน new high ใช่ไหมฮะพี่ชอค่าเงินบาทเหมือนมันจะ new high อ่อนนะอ่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
new high เนี่ยคือถ้าดูแบบฟันธงนะเหมือนจะสามห้าเอางี้ดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยในตอนนี้จุดสำคัญคือไอ้ยอดสามสิบสี่เนี่ยถ้ามันเกิดแข็งค่าไอ้อ่อนค่าเนี่ยพ้นยอด
อืมค่ะ
อืม
สามสิบสี่นี่อันตรายมากนะครับเพราะว่ามันมันจะทำให้เกิดการวิ่งต่อไป สามสิบสี่จุดห้า สามสิบห้า ได้ซึ่งมันมีโอกาสกดดันเซ็ตย่อนะครับถ้าบาทมีการอ่อนค่าต่อเนื่องเกินสามสิบสี่ขึ้นไปนะครับ
ครับ อืม
ถ้ามาดูชุดของตัวของภาพในแง่ของตัวทองนะครับตัวทองเองเนี่ยนะครับในช่วงนี้ตัวทองเองเนี่ย เทียบแล้วเนี่ยตัวทองเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายๆกับ ยู เอส Dollar Index ก็คือว่ามันออกข้างหรือไซด์เวย์นะครับพูดง่ายๆว่ามันก้ำกึ่งทั้งคู่เลยทั้งคู่ว่าจะเลือกทางไหนกันแน่ซึ่งปกติเนี่ยถ้า ยู เอส Dollar Index เนี่ยเลือกฝั่งลงคือหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้งสิบวันยี่สิบห้าลงมาคือหลุดเก้าสิบหก เก้าสิบห้าลงมานะครับ
ครับ
มันจะทำให้ทองคำขึ้น ส่วนทองคำเองเนี่ยถ้าจะขึ้นชัดๆเนี่ยอย่างน้อยสุดต้องผ่าน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปหรือผ่านยอดหนึ่งแปดหนึ่งสี่ขึ้นไปให้ได้นะครับมันถึงจะเป็นสถานการณ์ที่เป็นการขึ้นอย่างชัดเจนส่วนกรณีที่เป็นทางลบก็คือการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้งสิบวันยี่สิบห้าวันลงมาหรือพูดง่ายๆว่าหลุดใต้หนึ่งเจ็ดแปดห้าลงมาชักไม่สวยแต่ถ้าจะชัดว่าลงแน่เนี่ยหลุดฐานเก่าใกล้ๆหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยก็จะเป็นภาพที่เลือกทางลงเลยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับมันอยู่ใกล้กันแล้วค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันพอดีส่วนตัวของราคาน้ำมันโลกนะครับราคาน้ำมันโลกเองนะครับต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้นะถ้าดูภาพของน้ำมันเบรนท์เนี่ยนะครับตัวน้ำมันเบรนท์เองในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันมีสถานการณ์ที่ว่า
อืม ครับ
มันปรับมันมีความพยายามที่จะดีดกลับขึ้นมาใหม่นะครับแต่การดีดกลับขึ้นของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยชัดว่าจะ เป็นขาขึ้นจริงไหมเพราะว่าขึ้นไปแล้วไปชนแนวต้านค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันแล้วมันย่อลงมานะครับตอนนี้เป็นการทดสอบแนวรับข้างล่างเนี่ยรับสองร้อยวันเนี่ยนะว่าจะรับอยู่ไหมถ้ารับอยู่รับสองร้อยวันหรือสิบวันรับอยู่เนี่ย และ สามารถผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันและเจ็ดสิบวันขึ้นไปได้นะครับหรือง่ายว่าถ้าจะให้มั่นใจว่าขึ้นจริงเนี่ย ตอนนี้อยู่เจ็ดสิบสี่นะครับให้น้ำมันเบรนท์เนี่ยมันผ่านแปดสิบเหรียญไปได้นะครับนั่นแหละจะชัดเจนว่ามันเลือกฝั่งขึ้นจริงแต่ถ้าเลือกฝั่งลงระวังการหลุดใต้ฐานล่าสุดคือมันหกสิบเก้านะครับถ้าหลุดใต้หกสิบเก้าลงมาเนี่ย อาจจะมีการย่อมาใกล้หกฐานเก่าที่ใกล้หกสิบห้าได้นะครับอันนี้ระวังตรงข้างล่างเหมือนกันนะครับ ฝั่งบนถ้าจะคือผ่านแปดสิบฝั่งล่างถ้าเริ่มหลุดหกสิบเก้าเนี่ยชักไม่สวยนะครับ
ครับ อืม
อ่าค่ะ
มาดูชุดของกลุ่มนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกนะครับเราพูดถึงกลุ่มพลังงานกันบ้างครับในกลุ่มพลังงานเองต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยพลังงานเองมีสองการฟื้นตัวให้เราเห็นนะครับการฟื้นตัวพลังงานเองเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างจะดีนะครับมันกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแล้วแล้วก็มีการชะลอตัวพักตัวอยู่ให้หาย overbought นะครับแล้วก็ตอนนี้ทรงๆอยู่ใกล้แนวรับค่าเฉลี่ยสิบวันยี่สิบห้าวันซึ่งถ้าตรงนี้ทรงตัวได้นะครับแล้วปรับขึ้นต่อเนื่องชนะยอดเดิมแถว สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ได้เนี่ยมันเป็นภาพที่จะสวยงามโดยเฉพาะยิ่งถ้าผ่านยอดใกล้ๆ สองหมื่นห้าพัน ได้เนี่ยมันเป็นภาพสวยเลยเพราะว่ามันจะเป็นภาพของการที่อาจจะมองว่าเป็นภาพของถ้วยหงายก็ได้นะครับส่วนในตัวกลุ่มพลังงานเองต้องบอกนะครับว่ามีหุ้นอยู่หลายตัวเลยนะครับที่มันมีสถานการณ์ที่มันปรับขึ้นมานะครับซึ่งตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยก็เป็นหุ้นตัวอย่างสี่ตัวจริงมีมากกว่านั้นนะครับแต่ชุดที่ให้ดูคือพวกผลิตพวกรถไฟฟ้าแบตเตอรี่พวกโรง
ครับ
อือฮึ
ผลิตไฟฟ้าพวกนี้นะครับเป็นตัวที่อาจจะเป็นตัวนำแต่ก็มีตัวอื่นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
มาดูชุดของตัว Finance บ้างครับ Finance เองนะครับในภาพปัจจุบันเนี่ย Finance เองเนี่ยก็มีภาวะของการแกว่งออกข้างเป็นสามเหลี่ยมนะครับซึ่งถ้าสามารถทะลุกรอบเส้นด้านบนคือประมาณ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปได้เนี่ยตอนนี้อยู่ ห้าสี่ห้าแปด ถ้าผ่าน ห้าพันห้าร้อย แล้วยืนได้เนี่ยมันเป็นภาพของการทะลุกรอบบนสามเหลี่ยมแล้วอาจจะไปคือขึ้นต่อข้างบนเองนะครับแต่ถ้ามันหลุดใต้ ห้าพันสี่ร้อย เมื่อไหร่มาระวังครับหลุดใต้ ห้าพันสี่ร้อย เมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะลงหากรอบล่างที่อยู่แถว ห้าพันสองร้อย ได้นะครับส่วนในกลุ่มของ Finance เองต้องบอกนะครับว่าตัวนำของกลุ่มเนี่ยนะครับถ้าเรามาดูตัวนะครับมันคือมันมีเยอะผมยกตัวอย่างให้ดูแค่บางตัวนั่นเองนะครับ
ครับ
แต่บางตัวที่ยกให้ดูเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอ่าเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นตัวหุ้นตัว
อืม
J เนี่ยก็จะติดอันดับเหมือนเดิมนะครับ
อ่าได้ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวท่าน จะดูจริงๆเนี่ยผมให้ดูอย่างแต่ท่านจะเล่นจริงท่านดูกราฟให้ดีนะครับตัว overbought มากๆไม่ต้องไปไล่นะครับถ้า
ค่ะ
overbought มากเราให้ย่อก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับชุดตัวต่อไปคือกลุ่ม
ค่ะ
ไอ ซี ที ครับ ไอ ซี ที เองเนี่ยจะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะเด่นเหมือนกันเพราะว่าจริงไอ้ชุดที่เราพูดมาต้นเนี่ยมันเป็นชุดของกลุ่มที่เก่งกว่าเซ็ตเท่านั้นนะครับแล้วเก่งกว่าระดับที่ว่าเป็นกราฟขาขึ้นทั้ง day week month เลยนะครับกลุ่ม ไอ ซี ที เองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ดีต่อเนื่องตลอดนะครับในภาพปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีการแกว่งออกเป็นลักษณะของการเป็นลิ่มขาขึ้นนะครับลิ่มขาขึ้นเนี่ยระวังนึงนะครับว่าอย่าหลุดกรอบล่างลิ่มลงมาการหลุดใต้กรอบลิ่มล่างลงมาเป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทั้งห้าวันสิบวันนะครับซึ่งซึ่งตรงนั้นแหละจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดยเฉพาะยิ่ง อย่าแนวรับยี่สิบห้าวันเนี่ยซึ่งอยู่มันหนึ่งเจ็ดเก้าห้ามหลุดเด็ดขาด
ครับ
ตอนนี้อยู่หนึ่งแปดห้านะครับถ้าหนึ่งเจ็ดเก้าเนี่ย สิ่งที่เรามองในเชิงบวกอาจจะพลิกไปก็ได้นะครับใน ไอ ซี ที เองต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ดีหน่อยที่ว่ามันไม่ overbought นะครับเป็นการพักตัวลงมาแล้วก็ทำท่าที่จะเริ่มเด้งขึ้นต่อถ้าดูในชุดไอ
ค่ะ
ซี ที เองเนี่ยตัวกลุ่มที่ตัวหุ้นที่มีการปรับขึ้นมานะครับมีเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยก็มีมีสี่ตัวนี้นะครับสังเกตสี่ตัวนี้เนี่ยจะมีมีตัว J โผล่มาตัวด้วยนะครับและสังเกตไหมครับว่าไอ้พวกของที่เป็นชุดของมือถือเนี่ยมันมันเริ่มพูดง่ายว่ามันเริ่มไม่ใช่ตัวนำแล้วมันเริ่มย่อตัวแล้วไม่ใช่ตัวนำเหมือนเดิมนะครับ
อืม
จากตรงนี้เรามาดูอีกกลุ่มคือกลุ่มประกันครับกลุ่มประกันเองนะครับก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ตอนที่มีเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับประกันเองเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่พุ่งขึ้นมาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับสังเกตนะครับว่าเป็นขาขึ้นที่ขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกาแล้วแล้วก็ เป็นการขึ้นแบบ sideway up นะครับยอดฐานยกสูงในภาพปัจจุบันเนี่ยกลุ่มนี้เป็นการชะลอตัวนะครับให้หาย overbought แต่เป็นพักตัวแบบ sideway นะครับซึ่งตรงนี้ต้องรอดูนิดหนึ่งว่าจะพักตัวตรงแค่ค่าเฉลี่ยห้าวันแล้วขึ้นไปเลยไหมหรือต้องเผื่อใจว่าครับถ้ามันย่อตัวมากหน่อยก็มารอตัวใกล้แนวรับค่าเฉลี่ยระดับสิบวันก็ได้นะครับแล้วก็ดูว่ามันเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ก็ถือว่าพอจะตามได้อยู่นะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มประกันเองเนี่ยมีหุ้นไปเยอะนะครับสำหรับหุ้นกลุ่มประกันเองเนี่ย ตัวอย่างก็มีสองตัวแหละที่เป็นตัวหลักของกลุ่มนี้นะครับก็ค่อนข้างจะพอใช้ได้เลยนะครับในของการที่บางตัวก็เป็นสถานการณ์ที่พักตัวลงมาแล้วแล้วก็ไม่
ค่ะ
overbought แล้วแต่บางตัวที่อยู่ในสองตัวนี้ก็มีตัวที่มีสายยังถึงมีการชะลอตัวบ้างแต่ยัง overbought อยู่นะครับ
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งสุดท้ายนะครับที่เป็นกลุ่มที่เป็นตัวนำคือกลุ่มของ packaging บรรจุภัณฑ์ครับมีหุ้นตัวเดียวครับที่เป็นตัวหลักนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างจะขึ้นมาค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็เป็นภาพของการขึ้นแบบจะมองเป็นเป็นถ้วยงานหรือตัว W ก็ได้นะครับแต่ข้อเสียคือของตัวนี้คือตอนนี้มันเป็น overbought ใกล้แนวต้านพอดีนะครับมันขึ้นไประดับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ overbought ระยะสั้นนะครับระวังนิดนึงนะครับว่าอย่าไปไล่มากนะครับถ้ามัน overbought เยอะรอให้มันชะลอตัวพักตัวมันหน่อยแล้วค่อยตามนะครับส่วนอีกสองชุดสุดท้ายนะครับคือกลุ่มที่ค่อนข้างจะแย่นะครับกลุ่มที่ค่อนข้างจะแย่เนี่ยบอกให้เลยนะครับว่าได้แก่กลุ่มของพวกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับกลุ่มกองทุนครับขอโทษกลุ่มกองทุนอสังหาของผู้ผิด
อ๋อค่ะ อ่าค่ะ
ครับ
กลุ่มกองทุนอสังหานะครับกองทุนอสังหาเองเนี่ยเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นขาลงทั้ง day week month เลยนะครับตอนนี้ก็มีสัตว์ที่จะทำ new low ลงไปข้างล่างด้วยโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ หนึ่งหกเก้าจุดเก้าเจ็ดเนี่ยถ้าลงนิดนึงหนึ่งหกเก้าเนี่ยมันจะเป็นภาพของการลงลงต่อหรืออาจจะลงต่อแบบจะมองเป็นถ้วยคว่ำก็ได้ครับหรือจะมองเป็นตัว
ครับ
M ยักษ์ก็ได้นะครับต้องต้องต้องพยายามอย่าหลุดถ้าหลุดเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดของการที่ลงและอาจจะลงได้มากเลยครับ
ค่ะ
ครับพี่ชอครับกับอ่าสรุปสรุปก่อนเลยครับเชิญครับ
อันนี้มาสุด ครับ ครับครับครับอ่าสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายที่เป็นกลุ่มสำคัญนะครับคือกลุ่มของขนส่ง ขนส่งเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าหุ้นหลายๆตัวตอนที่มันขึ้นมาตอนแรกขึ้นตามข่าวเปิดบ้านเปิดเมืองนะครับพอ
อืม
อืมค่ะ
เรื่องข่าวไอ้โควิดมาใหม่ปั๊บทำท่าจะแย่ร่วงลงมาใหม่นะครับหุ้นหุ้นพวกนี้หลายๆตัวที่เคยขึ้นมาตอนแรกคือไม่ได้ขึ้นโดยพื้นฐานนะครับขึ้นตามข่าว ตอนนี้ก็อาการก็ค่อนข้างจะเป็นขาลงแล้วจริงๆแล้วเป็นขากลุ่มขนส่งเนี่ยเป็นขาลงทั้ง day week month เลยนะครับตอนนี้เล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นเลย เอ็ม ซี เล่นอยู่ใต้ศูนย์แต่ข้อดีคือมันลงมาใกล้ oversold แล้วนะครับซึ่งมาการเด้งจะแถวแถวแถวสามร้อยยี่สิบคือฐานเดิมก็ได้หรือจะได้ใกล้ๆตรงนี้ก็พอได้เขาเริ่มเริ่มเข้าข้างใกล้
ครับ
oversold สมควรแล้วครับ